สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC พี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Altis 1.6G นะครับ 1.6G ตัวท็อปเลยนะครับ ออโต้ ดูโอ้ ปี 2013 นะ โอ้โห ไงคันนี้สดจีปี 13 เล่มเอกสารพร้อมนะครับ นี่นะครับ ปี 13 ชัดเจน ไป ลุย ชมรถรอบคันกัน รถสีสันสวยงามเลยนะครับเหลี่ยมมุมสวยเลย ชุดแต่งรอบคัน TRD Sport พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนฮะ สภาพ สวยๆเลยฮะ ดูเหลี่ยมมุมด้านข้างเห็นไหม สีเนียนๆเลยครับ ชุดแต่งหล่อๆ นี่นะครับ เป็น 1.6G นะ10 ปี 2013 นะ แอร์แบ็กคู่นะครับ สภาพสวยๆนะ อันนี้อดีตรับใช้ชาตินะครับ เป็น Taxiปลดป้ายนะครับ เคยติดแก๊สแล้วก็เอาออกแล้ว สวยงาม ภาษีพรบปี 69 นะครับ ใช้งานยาวๆนะครับกค 69 นี่นะครับ ปี 13 ตรงรุ่นเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกัน รถสวยๆเลย มาพร้อมกุญแจรีโมทนะครับ ก็สามารถกดปลดล็อก แล้วเปิดประตูได้ เปิดประตูด้านข้างมานะครับ นี่นะครับ ด้านข้าง ยังสวยสะอาดอยู่นะฮะ สีเสือสีสันเราเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ มีเบาะหุ้มใหม่เลยนะครับ สวยๆเลยสีครีม ตัว E นะครับ สภาพดีนะเบาะนิ่มๆ นั่งสบาย ภายในสวยนะครับ คอนโซลหน้าไม่ขาดนะครับ โอเค หลังคาเนี่ยข้างขาวสะอาดอยู่นะครับ โดยรวมสภาพค่อนข้างดีเลย ไปครับมี test สตาร์ทเครื่องรถกัน ได้กุญแจมาเป็นกุญแจ2ดอกนะครับ เป็น ดอกเก่าโรงงานมาดอกหนึ่งแล้วก็ เป็นกุญแจรีโมท1ดอกเนาะ เป็นกุญแจครั้งแรกนะครับ ไฟเครื่อง Engine ขึ้นโชว์ครบปกตินะครับ สตาร์ท บิดสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ชึ่งเดียวเลยนะ อันนี้สังเกตดูความร้อนยังไม่กระดิกนะ ไม่ขยับนะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนเลย เครื่องเกียร์ดีมาก test เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์รอบก็ไม่สวิงนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะ วิทยุใช้งานได้ปกติครบนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ ตามคอนเซปต์เลย กระจกซ้าย ใช้ได้ ขวาใช้ได้นะครับ ขวาหลังใช้ได้ปกตินะครับ ลอง test <coughs> test เข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ถอย ตัว R ขึ้นปกตินะครับ สามารถเข้าเกียร์แล้วถอยได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ เกียร์เดินหน้าเกียร์ D ก็สามารถเข้าแล้วก็เหยียบคันเร่งออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะแสดงว่าเครื่องเกียร์โอเคสมบูรณ์เลย ได้เป็น ตัว G ก็จะเป็น แอร์แบ็กนะครับนี่อยู่ที่พวงมาลัยแล้วก็อยู่ตรงโซนคอนโซลหน้าฝั่งซ้าย1ตัว โดยรวมรถนิ่มเลยนะครับสตาร์ทมาเงียบๆเลย หูช้าง กระจกพับได้ปกตินะครับสามารถ ใช้งานได้ครบปกติเลยไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้หมดเนาะ ไปฟังเสียงเครื่องกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับ เนี่ยสีฝากระโปรงเราเก็บสีขาวมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าคานหน้าไร้สีขาวให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมโอเคเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ เงียบๆเลย เทสเปิดน้ำมานะครับนี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ มีวาล์วน้ำนะชัดเจนนะครับน้ำไม่มีฟองไม่มีอากาศเนาะ ทางไกลสบายหายห่วง จากไม้วัดมาไม่มีไอไม่มีควันนะครับ เครื่องยนต์แห้งนะ ย้ำนะครับใช้งานเป็นระบบเดียวนะครับเป็นน้ำมันล้วนนะครับเคยติดแก๊สเอาออกแล้วเนาะ ขาจะได้สบายใจหายห่วง ไปครับไปชมด้านหลังกัน ด้านหลังเปิดท้ายมานะครับ นี่ฮะ รับ ฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะไม่มีรอยไข่เลยนะ โลโก้โตโยต้านะครับอันนี้ก็เก็บสีรายละเอียดฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ มาร์กด้านข้างยังเดิมสวยอยู่นะครับข้างหลังสวยนะครับ ทางซ้ายและขวาโอเคด้านหลังก็ยังโล่งๆแบบนี้นะครับ เปิดด้านหลังมายางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบปกติไม่มีปัญหา สนใจนะครับ ดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับมาไม่ถูกโทร 0840062322 2322 คิมนะครับ ย้ำนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ 0840062322 คิมนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูรถด้วยตนเองนะครับ สามารถโทรมา วิดีโอคอลสามารถขอดูตัวรถได้นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากให้เราจัดส่งนะครับ ไม่สะดวกมาวิดีโอคอลเสร็จแล้วโอเค ทางเรามีการจัดส่งนะครับ ทุกจังหวัดโดยทีมงานมืออาชีพนะ ทั่วประเทศไทยครับเหนือยันใต้ทางเราส่งให้หมดนะครับ ก็สามารถดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีเนาะนะฮะโอเค ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ